จะบอกว่า ตัวเองไม่ใช่สายมูหรือสายวัดจ๋า แต่วัดนี้นะคะเป็นวัดที่ประทับใจมาก คือใครที่มาเชียงใหม่อยากจะบอกว่าต้องไปค่ะ เพราะเป็นวัดที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนวัดที่ไหนเลย ที่นี่เป็นวัดป่านะคะ พระจะเดินบิณฑบาตแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันอย่างเรียบง่าย แล้วก็ยังเปิดให้คนทั่วไปมานั่งสมาธิเดินจงกรมหรือแค่หลีกหนีความวุ่นวายมาสงบจิตสงบใจที่นี่ได้ด้วยนะคะ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะที่ชอบมากเลยก็คือห้องสมุดของวัดอุโมงค์เนี่ยแหละค่ะ ที่นี่มีหนังสือธรรมะและปรัชญาชีวิตมากมาย ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษให้นั่งอ่านกันในบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการคิดทบทวนเรื่องต่างๆมากมาย แล้วก็นั่งอ่านหนังสือแบบเงียบๆค่ะ ในห้องสมุดนี้ก็ยังมีป้ายเล่าถึงแนวคิดที่งดงามของวัดด้วยนะคะ คือสร้างปอดให้คนเชียงใหม่ด้วยการรักษาป่าเชิงดอยสุเทพให้คงอยู่ เพื่อให้วัดเป็นสถานที่สงบร่มรื่นและก็เป็นที่พักใจของผู้คน พร้อมแนวคิดที่ว่าสร้างต้นไม้พูดได้ โดยการติดป้ายคำสอนธรรมะตามต้นไม้ให้คนที่มาเดินเล่นและได้เจอธรรมะโดยไม่ต้องหาพระเทศน์ค่ะ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือศูนย์การเรียนรู้ศิลปะโบราณและวิทยาศาสตร์ล้านนานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่เล่าประวัติและการก่อสร้างของวัดอุโมงค์ พร้อมจัดแสดงศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณให้ชมกันค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
เอกลักษณ์ของวัดนี้คืออุโมงค์เก่าแก่ที่สร้างตั้งแต่สมัยพญากือนากว่า 700 ปีมาแล้วค่ะ ภายในอุโมงค์มีพระพุทธรูปเรียงรายแล้วก็แสงไฟสลัวๆที่ทำให้ความรู้สึกสงบขลังแล้วก็เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ค่ะ เหนืออุโมงค์ขึ้นไปคือเจดีย์โบราณที่ปกคลุมด้วยมอสนะคะ แล้วก็มีเสียงนก เสียงไก่ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ป่าใจกลางเมืองเลยล่ะค่ะ ส่วนมุมนี้ของวัดนะคะก็จะเต็มไปด้วยเศียรพระเก่า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหินทรายจากสมัยพะเยา อายุราว 500 ปีค่ะ ถูกอัญเชิญมาจากวัดร้างในจังหวัดพะเยา มาประดิษฐานไว้ที่นี่ แม้จะชำรุดแล้วแต่ก็กลับดูสงบแล้วก็มีพลังอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ นี่คือโรงภาพปริศนาธรรมค่ะ ที่นี่จัดแสดงภาพแกะสลักหินแล้วก็ปริศนาธรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาใช้สติปัญญาแล้วก็การพิจารณาแทนการฟังคำสอนโดยตรง เหมือนเป็นห้องนิทรรศการที่รวมศิลปะกับธรรมะไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเลยค่ะ ที่ซ่อนอยู่ในมุมสงบของวัดอุโมงค์ก็คือกันหาโคตมะค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งที่ผู้คนมากราบไหว้และขอพรตามความเชื่อโบราณ ภายในปากของกันหาโคตมะมีลูกแก้วหลากสีวางอยู่ คนที่มาสักการะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลัง แสงสว่างและความโชคดี นี่คือเจดีย์วัดอุโมงค์ค่ะ จุดที่ทุกคนมาเยี่ยมชมเมื่อมาถึงที่นี่นะคะ เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานานกว่า 700 ปีมาแล้วนะคะ ในมุมลับกลางป่าวัดอุโมงค์มีพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา เป็นภาพที่ทั้งสงบแล้วก็สะเทือนใจในเวลาเดียวกัน พระพักตร์ผอมแต่สงบนิ่ง แสดงถึงช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงฝึกฝนตนเองอย่างหนัก จนค้นพบว่าความพอดีคือหนทางแห่งปัญญา รูปปั้นนี้เหมือนเตือนให้เราหยุดแล้วก็ทบทวนชีวิตอย่างลึกซึ้งเลยล่ะค่ะ และนี่คืออนุสรณ์หินที่หลายคนอาจเดินผ่านไปโดยไม่ได้สังเกตนะคะ นี่คือเสาอโศกจำลองค่ะ เป็นศิลาจารึกคำสอนของพระเจ้าอโศกมหาราช รอบๆวัดมีป้ายคำสอนของพระพุทธเจ้าติดตามต้นไม้เหมือนธรรมะกำลังพูดกับเราเบาๆทุกก้าวที่เราเดินผ่านเลยค่ะ อีกมุมที่อบอุ่นของวัดก็คือบ่อน้ำนี่แหละค่ะ เต็มไปด้วยปลาแล้วก็เต่าแล้วก็นกนะคะ เป็นจุดที่เด็กๆชอบ แล้วก็เป็นมุมทำบุญให้อาหารสัตว์ที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ วัดอุโมงค์ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ แต่รู้สึกว่าคือสถานที่ที่ทำให้เราได้หยุด ได้หายใจลึกๆ ได้ คิดทบทวน แล้วก็ได้ รู้สึกว่าความสงบจริงๆอะอยู่ในใจเรานี่แหละค่ะ ใครว่างก็แวะมาเดินเล่นมา ฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงกานะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะที่นี่